การลงโทษประหารชีวิตในสหรัฐคุณผู้ชมคะก็ต้องยอมรับว่ายังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ถึงประเด็นด้านจริยธรรมนะคะ ซึ่งล่าสุดก็ร้อนไปถึงบริษัทยายักษ์ใหญ่นะคะที่เขาออกมาแสดงความไม่พอใจที่ทางรัฐบาลเนี่ยแหละค่ะเอาผลิตภัณฑ์ของเขาไปใช้ในการฉีดยาให้กับนักโทษ เพื่อเป็นการประหารชีวิต บริษัทยาที่ออกมาเคลื่อนไหวเป็นรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐเลยก็คือ ไฟเซอร์ อิงค์ นะคะเขาบอกว่าตอนนี้ต้องทำทุกอย่างเพื่อสร้างหลักประกันทำให้มั่นใจแล้วค่ะว่านับจากนี้ไปต้องไม่มีการเอาสินค้าของไฟเซอร์ไปใช้ประหารชีวิตนักโทษด้วยวิธีการฉีดยาอีก ซึ่งแถลงการเพิ่งจะออกไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา คือทางบริษัทก็บอกนะคะว่าเนี่ยบางรัฐเขาเคยเอาไปใช้เป็นส่วนหนึ่งไปใช้ประหารนักโทษชีวิต ก็เลยขอคัดค้าน ซึ่งประกาศมานะคะว่ายาของไฟเซอร์มี เจ็ด ชนิดที่นับจากนี้ต้องถูกกำหนดเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นยาชาโปรโพฟอลชนิดออกฤทธิ์แรง ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุทำให้นักร้องคนดังอย่างไมเคิลแจ็กสันเสียชีวิต มียาแพนคูโรเนียมโบรไมด์โพแทสเซียมคลอไรด์ไอโอขออภัยไอดาโซลัม ไฮโดรมอร์โฟน โรคูโรเนียมโบรไมด์และเวอร์คูโรเนียมโบรไมด์ทั้งหมดนี้ เจ็ด ชนิดที่ว่ามาต้องถูกกำหนดเงื่อนไขให้กับผู้ค้าส่งกับ dealer ตัวแทนจัดจำหน่ายกับผู้ซื้อ ว่าเวลาที่คุณซื้อไปแล้วต้องใช้ประโยชน์โดยตรง ไม่ไปขายต่อให้กับหน่วยงานราชทัณฑ์แล้วไปใช้ในการประหารชีวิตนักโทษ เพราะเขาบอกนะคะว่าบริษัทยาตั้งขึ้นมาจุดประสงค์เลยก็คือว่าเพื่อปกป้องรักษาชีวิตผู้คนกำหนดว่าต้องใช้ยาตามข้อบ่งชี้บนฉลากเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะไปทำอย่างอื่นเขาก็จะไม่พอใจ ก็ถือว่าเป็นการปิดช่องทางที่ใหญ่ที่สุดด้วยสำหรับภาครัฐที่จะหาซื้อยามาใช้ในการประหารชีวิต เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเห็นนะคะว่าบริษัทยาอื่นๆกว่า ยี่สิบ แห่งทั้งในสหรัฐและยุโรปเนี่ยเขาก็ทำลักษณะเดียวกันมาแล้ว